และแน่นอนครับผมการไล่สายไฟครั้งนี้เดี๋ยวผมมีทีเด็ดให้ดู เดี๋ยวก่อนจะเริ่มงานของวันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะมาตัดบูทปลายก้านสลักลูกสูบอันเก่าของผมที่มันเสียนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตัด ให้มันเท่ากันนะครับผมคร่าวๆก็คือ อันนี้คือสายไฟเราไม่รู้หรอกว่าเส้นไหนเป็นไฟเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5เกียร์6อะไรอย่างเงี้ยครับที่เราจับจุดได้แล้วผมจากปลั๊กโซนิกอันนี้มันจะเป็นไฟบอกเกียร์ของโซนิกนะผมประกอบรถ ได้สักพักหนึ่งนะผมก็เดี๋ยวผมจะมา ให้ดูสายไฟนะครับว่าผมเดินประมาณไหนนะครับผม แล้วส่วนไฟติดครบไหมเดี๋ยวมาดูครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราวายสายกัน สักพักเลยนะ ประมาณ3วันนะผมทำประมาณ3วันนะกับการ ย่อสายไฟนะผมทำระบบไฟนะครับผมก็ ถามว่าทำไมมันนานจังก็นั่นแหละครับ อย่างที่เคยบอกนะว่าผมก็ไม่เคยทำนะผมก็รถผมคันเนี้ย คันแรกที่ว่าทำแบบย่อสายไฟจากพวกแบบชุดไฟเดิมอะไรเงี้ยผมก็คือเป็นชุดไฟของ CBR แล้วเอามาย่อใส่Dream Super Cub นะครับผม ก็มาดูครับผมหน้าตาจะออกมาเป็นไงครับผม ประมาณนี้เลย ก็จะประมาณนี้แล้วผม อันนี้ก็จะเป็นชุดไฟหน้าช่วงข้างหน้าช่วงหน้าหน้ากากบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์มุมเอียงนะครับผมเซ็นเซอร์มุมเอียง อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับปลั๊กพวกไฟต่างๆครับผมสองปลั๊กนี้เลย พวกไฟหน้าไมค์ไฟเรือนไมค์ครับผมแล้วก็พวก ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับผมเป็นพวกสวิตช์แต่สวิตช์อะไรเงี้ยครับผมสองปลั๊กนี้ประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปลั๊กซี่สวิตช์กุญแจนะครับผม แต่ของเดิมดีมันจะมี4เส้นนะครับผมเราก็เหลือตัดย่อให้มันเหลืออยู่2เส้นนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่นี่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ สต็อปเบรกหลังครับผมไฟสต็อปเบรกหลัง อันนี้ก็จะเป็นกล่องฟิวส์ครับผมกล่องฟิวส์ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊ก กล่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอยนะผมคอยผมก็จะเอาไว้ ใต้โครงอีกทีนึงผมก็คือเอาไว้ใต้ถังน้ำมันนะครับเดี๋ยวหน้าตาจะออกมาเป็นไงเดี๋ยวค่อยรอชมนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำที่ยึดนะผม อันนี้ก็จะเป็น ปลั๊ก ตัวควบคุมเดินเบานะผมแล้วก็ปลั๊กหัวฉีดครับ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊ก O2 sensor นะผม ส่วนนี้ก็จะเป็น ปลั๊ก MAP เซนเซอร์ครับ แล้วก็มี ปลั๊กตัวเทอร์โมสตัทหรือว่าตัว วัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กพัดลมนะครับ แล้วก็ต่อมาลงมาครับ ก็จะเป็นรีเลย์พัดลมกับรีเลย์ตัวหลักหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องชุดไฟอ่ะ ได้รีเลย์หลักจะเป็นตัวนี้ครับผม รีเลย์ที่ออกจากแบตเลยนะ จะเป็นตัวนี้ ส่วนในตัวนี้จะเป็นรีเลย์อะไรเนี่ย ที่ว่ามันเป็นใช้กับระบบไฟทีนึง ผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ ดักไอน้ำมันนะผม ก็ใช้นะครับผม ก็คือเอาง่ายเซ็นเซอร์ผมใส่ครบทุกตัวนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นปลั๊กรีเลย์ตัวหลักนะครับ ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปั๊มติ๊ก อันนี้ก็จะเป็นสายปั๊มติ๊กนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผ่นชาร์จ แล้วก็ มาท้ายรถนะครับผม พอท้ายรถมาก็จะ นี่ อันนี้ก็ปลั๊กไฟท้ายนะครับผม ส่วนหน้าตาพออยู่กับรถไปแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมารับชมกันนะครับผม ก็ดีใจครับที่ทำได้นะครับผม <laughs> แต่ก็ใช้เวลานานครับ ใช้เวลานานเลย เพราะผมก็ต้องแบบ หาศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตบ้างว่าสายเส้นนี้มันสีอะไรสีอะไร แต่มันก็หายากอ่ะ ก็เลยต้องค่อยๆไล่ไปทีละเส้นทีละเส้นครับ จับทีละสายครับผม เราจะได้ไม่งงด้วย แต่ถามว่างงไหมก็งงแหละ แต่พอเราทำจริงๆแล้วถามว่ามันยากไหม ถ้าเรารู้แล้วว่าสายไฟเมนมันมีกี่เส้นอะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มง่ายครับ เพราะว่า หลักๆเลยสายไฟเส้นหลักๆที่มันใช้อ่ะ มันจะมี ไม่กี่เส้นหรอกที่ว่ามันเดินตั้งแต่ท้ายรถ เดินตั้งแต่หน้ารถยันท้ายรถนะครับผม นอกนั้นมันก็จะเป็นช่วงปลั๊กพ่วงอะไรเงี้ยผม ก็คือแบบช่วงพ่วงต่อๆกันต่อๆกันอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ก็เลยตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปใส่กับรถครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ยังทำไม่เสร็จก็คือ ที่ผมบอกครับว่ารถคันนี้จะมีทีเด็ดนะผม เดี๋ยว จะไปทำต่อให้มันเสร็จนะผม อาจจะเป็นทำวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงเวลาเข้างานแล้วนะ เดี๋ยว ถ้ามันทำทันเดี๋ยวผมก็จะทำต่ออีกสักนิดนึงครับผม ให้งานมันเดินหน่อยนะผม โอเค เดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนๆรับชมต่อหรือฝากเป็นกำลังใจให้หยองด้วยนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่ผมรื้อระบบไฟออกใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะ มาทำที่ยึดคอยไดสตาร์ทนะครับผม ไม่ใช่ ขออภัย มาทำที่ยึดคอยไฟนะผม คอยไฟคอยเทียนครับ จริงๆ ที่แรกที่ผมคิดไว้ก็จะยึดข้างหน้าอะไรประมาณนี้ ข้างหน้าข้างซ้ายอะไรประมาณนี้ แล้วแบบว่า สายหัวเทียนมันจะได้ถึงด้วยไง แต่อันนี้คือผมใช้สายยาวแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือ ข้างหน้าผมไม่อยากให้มันมีอะไรมากมายครับ มันจะได้ดูแบบโล่งๆสักนิดนึงครับผม เดี๋ยวเพิ่มคอยไฟไป เดี๋ยวมันจะดูแบบเหมือนรกเกินไป แต่จริงๆอ่ะ เอาไว้ข้างหน้าก็ได้ครับผมแต่ผมอยากวางไว้ตรงนี้ครับผมก็คือวางไว้ใต้ถังน้ำมันครับ ก็คือผมก็ใช้ขาอันเก่านะครับ ที่ตัดจากโครงเดิม Dream นะครับผม มันช่างว่าพอดีเป๊ะเลยครับไอ้ช่วงนี้ที่ผมตัดออกนะครับ นี่ ดู มันโค้งรับกับโครงหลังพอดีเลยอ่ะคือแบบเนี่ยดูดิมันโค้งรับกันพอดีเลย แล้วผมก็จะเชื่อมประมาณนี้ผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมกันเลยนะครับผม เหมือนเดิมครับ ผ้ากันไฟคนจนนะครับผมเอาก็ผ้าชุบน้ำนะผมมารองพื้นไว้ผมกันกระเบื้องเสียครับ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็เชื่อมเสร็จแล้วผมก็คือผมเชื่อมแต้มไว้3จุดนะครับ1 2 3ผมน่าจะอยู่แล้วครับผม เพราะว่ามันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรเยอะครับผม เดี๋ยวรอดูตอนใส่คอยนะครับว่าจะอยู่ประมาณไหนนะครับผม นี่ครับผม พอยึดคอยไปแล้วก็อยู่ประมาณนี้แล้วผม นี่ก็เดินสายไป พักขวดเทียนนะครับ เป็นไงพอได้ไหม ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเค วันนี้เราพอแค่นี้นะผม เดี๋ยวเรามาต่องานกันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนจะเริ่มงานของวันนี้นะผม เดี๋ยวเราจะมาตัด บูช ก่อนนะผม ก็คือผมจะตัดให้เท่ากับ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้จะมีความหนา7มิลนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาตัดบูชปลายก้านสลักลูกสูบอันเก่าของผมที่มันเสียนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตัดให้มันเท่ากันนะครับผม โอเค ดูยังไงกันต่อเลยครับ โอเคครับผมก็ตัดบูช ตามขนาดที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือความหนา7มิลครับ ส่วนผมจะเอาไปใส่อะไรครับ ก็นี่เลยครับผม จะมาใส่กับโช้ค ข้างซ้ายของผมนะครับ ที่ว่ามันต้องรองบูชนะครับผม นี่ครับ ที่ต้องรองบูชเพื่อที่จะไม่ให้โช้ค มันโดนกับโซ่สเตอร์นะผม เดี๋ยวเรามาชมครับว่าระยะที่ยังไม่ใส่บูทกับ ใส่บูทไปแล้วมันจะห่างกันเยอะไหมโอเคเดี๋ยวผมขอ ลองใส่แบบไม่ใส่บูทลองกันนะผม โช้คที่ผมใส่ก็เป็นโชว่านะผมโชว่าปรับฝานะครับ ตัวนี้ตอนนี้ราคาไปไกลมากเลย ราคาเห็นเขาบอกว่าล่าสุดที่เพื่อนผมไปเอามานี่ของเพื่อนผมนั้นโดนเกือบหมื่นอ่ะ 9,500 สภาพแบบบิ้วพร้อมใช้งานนะผมก็คือสภาพแบบเลี่ยมๆแต่ตอนนี้เห็นเขาบอกว่า ไปหมื่นแล้วครับผมหมื่นบวกแล้วราคาตอนนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูกันครับ โอเคเป็นไง มันก็จะ ติดโช้คนะผมก็คือถ้าเราใส่โซ่ไปยังไงก็ติดโช้คแน่นอนครับอันนี้สเตอร์ อันนี้ผมลองยืนเบอร์36ไว้นะครับมาดูตอนที่เรา ลองบูทไปแล้วนะผมโอเคครับผมก็ทำการใส่บูทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม ก็คือเกลียวมันจะเหลือขันเข้าไปประมาณ 3-4 เกลียวนะก็ถือว่าแน่นไหมก็แน่นครับผมเดี๋ยวผมจะยิงออกให้ดูเลยว่ามันเหลือเยอะแค่ไหนเกลียวนะ เห็นไหม ก็เหลือ พอได้นะผมก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับถ้าผมทำ10 มิลอ่ะมันเกลียวมันจะเหลือน้อยครับก็เลยทำเป็น7 มิลอันนี้ก็เป็นบูทที่ผม เคยใช้ฝั่งโน้นนะผมเคยใช้ฝั่ง ด้านขวาตอนที่ผมแปลงเป็นดิสนะครับก็คือร้านหน้าป่องนะครับหน้าป่องอนุ44ทำไม้ครับก็คือ ใส่เพื่อหลบปั๊มนะผมไม่งั้นปั๊มมันจะชนกับสปริงโชคนะตอนที่ผมใส่ข้างขวานะ อันนี้ผมก็เลยเอามาใส่ข้างซ้ายครับผมนี่ครับผม เนี่ยขันเข้าไปก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคแล้วก็ยิงซ้ำ โอเค เป็นอันว่า โซ่น่าจะพ้นแล้วนะผม น่าจะพ้นกับ ตัวโช้คแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับเพราะว่า โช้คตอนนี้มันเป็นสไตล์โช้คว่ามันจะเป็นพวกโช้คหูสั้นอยู่แล้วยิ่งถ้าไม่มีตัวปรับ rebound ข้างล่างนะ หูมันยิ่งสั้นกว่านี้ผมหูจะอยู่ประมาณนี้เลยฐานของหูจะอยู่ประมาณนี้หูจะสั้นอยู่ประมาณแค่เนี้ย แล้วฐานอยู่ประมาณเนี้ยก็คือยังไงก็ชนสเตอร์อันนี้ก็ยังพอแบบ สูงขึ้นมาหน่อย เดี๋ยว เราไปลุยงานไฟเกียร์กันต่อครับวันนี้แล้วก็จะใส่สายไฟนะผมนี่ครับสายไฟก็คือผมทำไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะผมก็เหลือแค่ใส่กับรถนะผม นี่ โอเคครับ มาต่อกันด้วยไฟเกียร์นะครับผมก็คือนี่ครับอันนี้ก็คือเป็นปลั๊กที่มันเหลือจากที่ผมต่อจาก น่าจะเป็นปลั๊กของรถสายไฟ CBR นะผม ก็คือมันเป็นปลั๊ก6 พินพอดีนะผม ก็เอาไปเสียบกับ ไอตัว นี่ครับสายไฟของไฟเกียร์นะผม เส้นไหนวะเส้นนี้แหละ มาเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะผม เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆ เดี๋ยวผมจะมา ไว้ทำคลิปอธิบายอย่างละเอียดกับการต่อไฟเกียร์อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยรับชมเป็นคลิปต่อไปนะครับ คร่าวๆก็คือ อันนี้คือสายไฟเราไม่รู้หรอกว่าเส้นไหนเป็นไฟเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5เกียร์6อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือจากที่เราจับจุดได้แล้วผมจากปลั๊กเดิมนะ จากปลั๊กเดิม ถ้าเป็นปลั๊กเดิมของ Sonic อันนี้มันจะเป็นไฟบอกเกียร์ของ Sonic นะผมเอามาใส่กับ CBR ได้นะ ปลั๊กเดิมมามันจะเป็น สีของมันอยู่แล้วว่าสีสายสีไฟสายสีสายไฟสายไหนเป็นเกียร์อะไรนะผม แต่ว่าพอเรามาแปลงใส่กับตัวนี้ที่เราติดตั้ง เองนะผม DIY เองนะครับ ก็คือผมก็เจาะใส่กับเรือนไมล์เลยนะครับ อันนี้ผมก็หาซื้อใน Lazada นะผมราคาน่าจะตัวประมาณ 50 กว่าบาทนะผม รวมส่งด้วยก็เกือบเกือบ100นะผม ก็คือมา ทำเอาเองนะครับ อันนี้มันจะมีแค่มีถึงบอกถึงแค่เกียร์5นะครับ เพราะว่า ไอ มีบอกถึงเกียร์6ของมันที่ไทยมันไม่มีนะครับ มันต้องรอส่งมาจากต่างประเทศนะครับ ผมก็คือผมใจร้อนนะ ผมก็ลืมสั่งมาด้วยแหละ ผมก็เลย ใช้เป็น5เกียร์ ใช้เป็น5เกียร์แล้ว ก็คือเกียร์ ว่างมันจะเป็นเลข0ผมก็จะเอาเลข0มาเป็นเกียร์6ส่วนเกียร์ว่างผมก็ใช้หลอดเดิมของไมค์ Dream นะผมก็นะสายไฟหลักๆมันก็จะมีไฟบวกมาเส้นนึงก็คือเส้นสีดำนะครับผมเส้นสีดำจะเป็นไฟบวกนอกนั้นก็จะเป็นไฟ บอกเกียร์จะเป็นขั้วลบนะครับผม แล้วก็ใช้สีดำนี่ไป แช่กับไฟรถนะครับผมไฟเลี้ยงของรถนะครับ เวลาเปิดสวิตช์ติดนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลย อันนี้ก็ ที่ผมไล่ไว้นะครับ N N คือไฟเกียร์ว่างนี่ไฟเกียร์ว่าง แต่ผมจะต่อแยกนะอันนี้เห็นไหมไฟเกียร์ว่าง แต่ว่าอันนี้ผมเขียนไว้เกียร์3งงอะดิงงอะดิเกียร์ว่างนี่เขียนไว้เกียร์3เดี๋ยวผมมาอธิบายทีหลัง อันนี้ไฟเกียร์ว่าง อันนี้ก็จะเป็นเกียร์1ที่ผมเขียนไว้หมดแล้วครับ เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5ผมจะแยกสายไว้เกียร์6อะไรเงี้ยนี่เกียร์2นี่เกียร์6อยู่นี่ แล้วเราเขียนไว้อย่างนี้แล้วมันก็ต้องไปไล่กับสายอันนี้อีกทีละเส้นนะครับว่า ไฟเกียร์มันจะ เข้ากับสีไหนครับของไอ้ตัวนี้นะ เราต้องมาไล่อีกทีละเส้นนะครับผม ส่วนที่ผมอันนี้ทำไมเขียนว่าเกียร์ N แล้วทำไมปลายสายเขียนว่าเกียร์3ก็คือ ไฟออกมาจากปลั๊กเนี่ยมันเป็นเกียร์ว่างครับผมปลั๊กเดิมมามันจะเป็นเกียร์ว่าง อันนี้คือผมถอดออกแล้วผมถอดแยก ถามว่าถอดแยกทำไม เพื่อ ผมเผื่อช่องไว้หนึ่งช่องนะครับผม เผื่อช่องสายไฟนะไว้หนึ่งช่อง เห็นปะมันไม่โฟกัส เพื่อที่จะ ทำไฟเกียร์3นะครับ ก็คือตอนเนี้ย ถ้าตัวไฟบอกเกียร์ของเดิมโซนิก มันจะไม่มี ยังไงอะก็คือหน้าสัมผัสของไอตัว กระปุกเกียร์ ของ CB กับของ Sonic ก็อย่างว่าครับ ก็คือ Sonic มันจะมี5เกียร์ใช่ไหม ส่วน CB มันจะมี6เกียร์นะครับผม ก็ มันเลยหน้าสัมผัสเกียร์3มันเลย ไม่ตรงกัน มันต้องทำเพิ่มนะผม มันต้องทำเพิ่ม ส่วนจะทำยังไง เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายที่หลังนะครับ ผมก็เลยทำเผื่อไว้นะครับ เพื่อไอ้ที่ไอ้อันที่สายที่ผมเขียนว่าเกียร์ว่างเนี่ย ผมก็เอามันมาเป็นเกียร์3นะผม แต่ทำเผื่อไว้นะครับทำเผื่อไว้ แล้วเราค่อยไปทำไอ้ตรง ตัวไฟบอกเกียร์ที่หลังนะครับ เพราะมันต้องถอดออกมาทำครับผมก็ยังไม่ได้ทำไว้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ ไอ้ส่วนสายเกียร์ว่างนี้ ผมก็ใช้ต่อกับชุดไฟที่ผมทำไว้เลย ที่ว่ามันจะต่อเข้ากับ หน้าไมค์ไฟเกียร์ว่างของเรานะครับผม ประมาณนี้ครับที่จะทำไฟเกียร์นะครับผม เดี๋ยวส่วนรายละเอียดลึกจริงๆ เดี๋ยวค่อยมาทำเป็นคลิปต่อไป ส่วน นี่นะครับ เวลาผมต่อสายไฟทุกเส้นนะครับ ผมก็จะใช้เป็นข้อต่อทองเหลืองนะครับ นี่ผมก็จะใช้เป็นข้อต่อทองเหลืองตัวนี้ ผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร นี่เป็นตัวนี้ ถ้าถามว่า ถ้าจะหนีบเฉยๆไม่บัดกรีได้ไหมมันก็ได้นะครับผมถ้ามีตัวคีมย้ำหรือไม่ก็คนย้ำเป็นนะแต่ผมย้ำไม่เป็นนะครับ แล้วผมก็ไม่มีคีมย้ำผมก็ใช้คีมธรรมดาย้ำนะแล้วก็ บัดกรี อีกทีนึงเพื่อให้มันชัวร์ๆนะครับ กันมันหลุดนะครับผมกันมันขาดในครับผมเพราะว่าอนาคตเราใช้ไปเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ ขาดในหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วผมก็ใช้ท่อหดนะครับ นี่ ไหนอะ แล้วผมก็ใช้ท่อหดแบบนี้ นี่ พอใช้ท่อหดเสร็จปุ๊บผมก็จะพันผ้าเทปไว้แบบนี้อีกรอบนึงครับผมกันเหนียวครับผมเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าท่อหดมันจะ คุณภาพมันจะดีเหมือนของโรงงานเขาใช้ไหมนะครับผมเราก็ต้องกันไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้แล้วนะครับผมการไล่สายไฟของผมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป ติดตั้งแล้วก็ ติดตั้งช่วงหน้าไม้ครับผมแล้วก็จะมาใส่หางปลานะครับผมตอนนี้ก็คือผมก็รอ ปลั๊ก6 พินนะกำลังสั่งมาอยู่ครับ ก็คือตอนนี้ผมไม่มีของ รอปลั๊ก6 พินกับ ตัว หางปลา ส่วนหางปลาผมก็มีแค่ตัวนี้ นี่ ผมก็มีแค่ตัวนี้อยู่เลย ตัวเป็นแบบไม่ใช่เป็นขาที่ว่ามันจะเป็นขาล็อกแบบเนี้ย มันจะเป็นแค่ตัว วงกลมๆไว้ล็อกกันตัวผู้ตัวเมียนะผมประมาณนี้แต่เราก็ใช้ชั่วคราวไปก่อนครับ เดี๋ยวปลั๊กมาเราค่อยทำอีกทีหนึ่ง โอเคนะผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย โอเคครับผมขอตัดภาพมาตอนที่ ประกอบรถ ได้สักพักหนึ่งนะผมก็เดี๋ยวผมจะมา ให้ดูสายไฟนะครับว่าผมเดินประมาณไหนนะครับผมแล้วส่วนไฟติดครบไหมเดี๋ยวมาดูครับนี่ครับผมเดี๋ยวเอามาจากข้างหน้าเลยแล้วกัน ช่วงหน้ากากนะผมออกมาก็จะประมาณนี้ผมสายไฟ อันนี้ก็คือไฟเกียร์นะครับเดี๋ยวอันนี้ทำรอ ปลั๊ก9 พินกันนะผมก็เหลือรอปลั๊กตัวผู้ตัวเมียนะอันนี้ผมก็ทำเป็นหางปลาเสียบนั่นแหละครับผม ก็อันนี้ก็เป็นแตรอันนี้ก็เป็นชุดสายไฟตรงพวกสวิตช์ไฟแล้วก็ไฟเกียร์อะไรประมาณนี้ครับผม ก็มีพวกไฟ FI อะไรประมาณนี้อยู่ในชุดนี้ครับผม ส่วนเดินมาไงก็ออกจากนี่มาผมก็เดินมา แล้วก็มาลอดใต้โครงครับ เข้าไปในโครงนะผมมาลอดใต้โครงแล้วก็ ออกมาประมาณนี้เลยถามว่าชนสายคันเร่งไหมไม่ชนนะครับผมพอดีเลย ไม่ชนเลย ก็ตอนนี้ก็เหลือสายหม้อน้ำครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปหามานะผม นี่ครับข้างในก็จะประมาณนี้เลยเนี่ย มันจะมารวมกันประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นสายไดสตาร์ท สายไฟขั้วบวกขั้วลบอยู่นี่ ขึ้นไป แล้วก็จะเสาะลอดออกมานี่ครับผม กล่องแผ่นชาร์จ กล่องฟิวส์อันนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นอันนี้ก็เป็นปลั๊กพัดลม อันนี้วาล์วควบคุมเดินเบาหัวฉีดแล้วก็ MAP เซนเซอร์อยู่ข้างล่าง ถามว่ารกไหมมันก็ <laughs> ดูรกๆแหละครับเพราะสายไฟมันเยอะมาก สำหรับผมนะแต่มันก็ยังดูดีกว่าตอนที่ยังไม่ได้ทำนะผม อันนี้ก็มาไฟท้ายผมก็ลอดเข้านี่มานี่ นี่ครับชุดไฟท้าย ฝั่งซ้ายครับมาดูฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็จะมี รีเลย์หลักครับผมที่ออกจากขั้วแบตนะครับผมนี่ครับ ก็เป็นออกมาจากขั้วแบตครับผมขั้วบวกขั้วลบก็ไปที่บอกเมื่อกี้นะผม ออกจากแบตขั้วบวกแล้วก็ยิงเข้าไปที่ชุดสายไฟแล้วก็ปลั๊ก พันเซอร์ปลั๊กมัดไฟครับแล้วก็ปลั๊กไฟเกียร์ของ อันนี้เป็นของโซนิคครับก็ขอบคุณไอ้มอสด้วยนะผมไอ้เพื่อนมอสนะครับผมที่แบ่งให้ใช้นะผมก็คือไอตัวไฟบอกเกียร์ของโซนิคนะครับ นี่ก็เป็นสายปั๊มติ๊กมาโผล่นี่ แล้วเรามาดูระบบไฟครับว่าติดครบทุกจุดไหมนะ ก็เหลือยังไม่ได้ทำใส่ สวิตช์ไฟ stop เบรกนะครับผม นี่เรามาดูเลยส่วนวัดรอบกับวัดอุณหภูมิผมยังไม่ได้ต่อนะเดี๋ยวอันนี้ชุดนี้เดี๋ยวผมจะแยกต่างหากครับผมมันจะเหลือวัดรอบอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิแล้วก็ อันนี้เหลือรอไอตัว ที่ต่อกับท่อสายยางนะผมท่อหม้อน้ำ สายหม้อน้ำพูดผิดครับเหลือที่ต่อสายหม้อน้ำรอของมาอยู่นะครับผม เพื่อที่จะใส่ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวนี้ค่อยมาต่อแยกกันอีกชุดหนึ่ง มาดูเลยครับผม แล้วผมลืมบอกแล้วก็ลืมแก้ตรงหน้าไมค์ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราค่อยมารื้อแก้อีกทีนึงครับเพราะว่ายังไงรถมันก็ต้องรื้อไปทำสีโครงอีกรอบนึงครับผมแล้วก็ รื้อยกลงมาทำเครื่องใหม่นะครับ นี่ อันนี้ก็ไฟเกียร์ว่างเห็นไหมเพราะว่าผม อัดซิลิโคนไป มันไปบังไฟเยอะเกินนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูไฟเกียร์ก่อนเลย ก็คือตอนนี้เกียร์3มันจะยังไม่ติดนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปมา ตอนกลางๆคลิปนะครับผม เพราะว่ามันไอตัวเดือยมันไม่มีตัว หน้าสัมผัสชนกับไฟบอกเกียร์ครับไฟเกียร์3มันเลยไม่มีเดี๋ยวเราต้องมาแปลงทำเองนะครับผม เดี๋ยวอันนี้เกียร์1นะครับเกียร์1เกียร์2เกียร์3จะไม่มีไฟครับ เกียร์4เดี๋ยวขอเข้าอีกนิดนึงมันไม่เข้าล็อกมัน ขอเหมือนสเตอร์ปั๊บเกียร์4เกียร์5ส่วนเกียร์6เกียร์6ผมเอาเป็นเลข0นะครับเพราะว่าไอตัวนี้ มันเป็นมี มันใช้ได้แค่5เกียร์นะผมก็เลยเอาไอเกียร์0นะเป็นเกียร์6ถามว่ามันจะมีตัวบอก6เกียร์ไหมมันก็มีครับแต่ว่ามันต้องรอของนานเกินไปผมก็เลยไม่เอาครับผมก็เลย ใช้เลข0เป็นเกียร์6แทนนะผม turn เกียร์ก็ เกียร์5เกียร์4เกียร์3ไม่มีครับเกียร์3ตอนนี้ยังไม่มีครับ เกียร์2แล้วก็เกียร์ว่างนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูระบบไฟเลี้ยว แต่ดังนะผมแต่ดัง แต่ดับไปดูเลย อันนี้ไฟเลี้ยวก็ติดปกตินะครับ หน้าหลัง ไฟเลี้ยวขวา เดี๋ยวมาดูไฟเบรกครับ อันนี้ไฟเบรกผมกำเบรกหน้านะครับผม ส่วนเบรกหลังเดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับ ยังไม่ได้ทำสวิตช์ stop เบรกหลังนะครับ ส่วนไฟหน้านะผมก็ไฟต่ำ อ้าว นู่น ไฟอยู่นู่น ไฟสูง ก็จะประมาณนี้นะครับผม ระบบไฟ ก็ยังไงก็ฝากติดตามน้องม่วงเลยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่มาเม้นแบบออกในเชิงแบบ เหมือนมันตั้งคำถามไม่ใช่คำถามมันเหมือนแบบคำดูถูกมากกว่าเงี้ย ผมก็ อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรนะผม อย่าเพิ่งตัดสินใจว่ารถมันจะออกมา รกไม่รกออกมาในทิศทางที่เละหรือไม่เละก็คือผมชอบแบบนี้ครับผม สะดวกแบบเนี้ย มันก็เป็นความชอบของผมครับ ถ้าคุณไม่ชอบอันนี้คุณก็ไม่ต้องมาแสดงความคิดเห็นก็ได้นะครับผม ก็ถ้าความชอบของเรามันต่างกันก็ ไปคนละทิศคนละทางจะดีกว่านะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบ คลิปลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ